สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รักทุกท่านพบกับป้านิกาอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้ป้ากับลุงจะไปเอาไก่ค่ะ มีเพื่อนบ้านที่เขาเลี้ยงไก่พันไข่นะคะ พอสิ้นอายุ2 ปีแล้วหรือว่าไข่ไม่ค่อยดีแล้วเขาก็จะทิ้งนะคะแล้วก็จะซื้อมาใหม่เหมือนของป้าก็เหมือนกันค่ะ ทีนี้ลุงน่ะเป็นนักทำไก่นะคะป้าเหมือนกัน ลุงเป็นนักเชือดไก่ เขาก็จะเรียกหาว่าเธอจะเอาไก่ไหม ก็จะ ไปเอาไก่ ค่ะ ลุงก็ไม่อยากได้หรอกลุงขี้เกียจทำแต่ป้าน่ะไม่ขี้เกียจป้าว่าไก่น่ะ ถ้าเราทำเองมันจะอร่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอากันค่ะ วันนี้ป้ากับลุงมาเอา ไก่นะคะเพื่อนบ้านให้ไก่พันไข่เขาเลี้ยงแล้วเขาหมดอายุเขาให้ เราก็เอาไปฆ่าไปเชือด ไว้ทำซุปทำแกงนะคะ บ้านเขามีสวนนะคะเยอะแยะเลยเขาเลี้ยงไก่เลี้ยงสัตว์ไว้ที่นี่ แล้วก็ผลไม้ลูกแพรเยอะแยะไปหมดเลย เยอะจริงๆ แบบมันคนเก่าพ่อแม่เขาปลูกเอาไว้อะนะคะ ไม่รู้เขาจะทำอะไรได้ในแต่ละปีดูสิเนี่ยมันร่วงหล่นเต็มพื้นไปหมดเลย เยอะมากมันคือเป็นไร่เลยล่ะค่ะ ป้าก็จะขอเขาอยู่ ขอไปกินได้อยู่มั้ง คงได้ล่ะค่ะ เมื่อกี้เจ้าของเขาอนุญาตให้ป้าเก็บได้ค่ะ เขาบอกว่าถ้าเธอจะมาเอาอีกวันไหนก็มาเอา เขาก็ลงโฆษณาขายอยู่ใน eBay อยู่ก็จะมีคนมาเก็บเองค่ะ นะคะ แต่ว่าเขาก็อนุญาตให้เราเพราะเราเป็นเพื่อนกันค่ะ ก็เป็น พ่อแม่เขาปลูกทิ้งเอาไว้ด้านนี้ก็จะมี ลูกแพรอย่างเดียวแต่ก็จะมีแอปเปิลปนมาอยู่ เป็นเหมือนแอปเปิลป่าขี้นกไปเลยค่ะเพราะมันไม่ได้ดูแล ไม่ได้อะไรฝั่งนี้ก็จะเป็น ทุ่งนานะคะ แล้วก็หลุมศพ ป่าช้าทางนั้น ลุงกำลังง่วน จัดการกับไก่อยู่ค่ะ ป้าก็ไม่ไปดูป้าก็ รอทำความสะอาดที่บ้าน ทำไก่อย่างเดียวค่ะ
Wasser und das Wasser.
ป้าจะขอชิม สักหนึ่งลูกเอาลูกนี้ก่อน เอามาชิมกันอุ๊ยเขาสุกมากนะคะ เขาร่วงเลยเนี่ย เขาแก่มากเขาสุกเต็มที่แล้วค่ะเดี๋ยวป้าจะชิม อร่อยมาก เปรี้ยวหวานกรอบ ทำขนมค่ะ เราขอป้ากินก่อนนะคะ เนี่ย ได้แล้ว เห็นไหมคะ อร่อย สวยด้วย อร่อยด้วย ไม่รู้จะเปรียบกับลูกอะไรนะคะบ้านเรา เปรียบไม่ได้เลยค่ะ อร่อย มา ดูสิคะตัวอันเนี้ย เขาเลี้ยงเอาไว้ในเนี้ยผลหมากรากไม้เยอะแยะไปหมดแต่ก็คงกินไม่ไหว เขาน่ารักมากเขาจะไม่ทำร้ายใครเลยค่ะเจ้าของเขาบอกอุ้ยเห็นไหมคะเดินออกมาโชว์ Komm Komm bitte Komm meine Süße อ๋อ wie süß guck mal ดูสิคะเขามองเหมือนเด็กๆเลย น่ารักเนาะ บ้านเราเรียกตัวอะไรแต่ที่นี่เรียกพาคัสแต่ไม่ใช่ลามานะคะคนละอย่างกับลามาค่ะ ลามาก็อีกอันหนึ่งแต่อันนี้เรียกพระขาดค่ะ มองไป มองไปค่ะ แอปเปิลร่วงเต็มพื้นไปหมดเลยเห็นไหมคะ มันต้นถี่มากแล้วก็ไม่มีใครดูแล ช่วงสงครามโลกเขาปลูกนะคะ70 ปีเป็นอย่างต่ำ ก็เลยไม่ค่อยงามแล้วก็ลูกเล็กๆร่วงเต็มพื้นไปหมดค่ะกว่าจะสิ้นสุด ฤดูกาลก็ร่วงทั้งหมดนะคะเน่าเต็มพื้นไปหมดแล้วค่ะ
Da bist du locker
เก็บแล้วค่ะเนี่ย
Ja,
ลุงได้ แล้ว
und die Zeit bezahlt ja kein Mensch.
เยอะแยะเลย
Wir haben jetzt letztes Wochenende haben wir Trainingswochenende gemacht.
ดูร่วงเต็มดิน อยู่
Da haben wir Freitag Training gemacht.
เต็มไป หมดเลย
Dann bin ich abends noch mit denen zum 14 Uhr haben wir dann ein Freundschaftsspiel gemacht gegen Willingshausen.
ตอนนี้เราพอแล้วค่ะ ได้เยอะละมันเยอะจริง
Naja. Und Sonntag war ich mit der
Ist deine Freizeit gut verplant?
ๆมันไม่ไหวละ
Sonntag war ich mit Jolina in Lippstadt.
เราพอแล้วค่ะ
Die spielt im großen Englis bei den Mädchen da, die spielen ja ein bisschen höherklassig schon
Aha.
ได้ละ
in der Hessenliga. Da spielt die mit.
เอาถุงเดียวก็พอ
Da war ich am Sonntag in Lippstadt.
ค่ะ ตอนนี้เก็บได้เยอะแล้วค่ะ
Weißt du?
เราก็เอาแค่นี้แล้วก็รีบเอาไก่ไปทำเดี๋ยว เพราะว่าลุงเชือดแล้วเดี๋ยวเขาจะแข็งนะคะ
Und nach oben, da wird's dann, geht's dann
ก็ต้องจากสวน
ufert das total aus mit dem Geld.
นี้ไปแต่เจ้าของอนุญาตให้ป้ามา
Oder was da heutzutage los ist.
เก็บได้ค่ะ เป็นเพื่อนกัน
Nee, die Vereine haben.
เขาคุยกันเรื่องฟุตบอลอยู่ ป้าไม่ถ่ายตัวเขานะคะ เจ้าของ เมื่อกี้เราเอาต้นนี้ค่ะ แก้มแดงมากเลยเป็นแบบแต่ว่าเป็นคนละพันธุ์เจ้าของสวนเอาให้ไม่กี่ลูกค่ะเขาบอกว่า มันจะเป็นพันธุ์เนื้อยุ่ย มันคงจะต้องแบบสุกไวนะคะวางไว้นานไม่ได้ต้องรีบๆกิน เขาพาเราไปเอาชนิดที่ว่าวางเก็บเอาไว้กินได้หลายวันไม่ ชนิดแข็งนะคะไม่ยุ่ยง่าย เขาพาเราไปเอาต้นนั้นนะคะ ที่ลุงเอา ได้เยอะนะคะตอนนี้ เน่าเริ่มเหม็นเต็มไปหมดแล้วค่ะ นี่ละค่ะลูกแพรของป้า ที่ไปเอาไก่แล้วก็ได้มา เราเอามาแค่นี้ค่ะ ป้าจะเอามาแบ่งลูกที่ไม่ค่อยสวยป้าจะเอามาต้มน้ำตาล แบบลอยแก้วนะคะอันนี้เป็นน้ำตาลที่ป้าไปซื้อมาตะกี้เนี่ยเป็น เขาเรียกไอมักซูกันนะคะก็คือน้ำตาลกรวดนั่นนะคะ เขาจะไม่หวานมาก แล้วก็จะทำให้ผลไม้มีรสกรอบ อร่อยด้วยค่ะ เนี่ยป้าจะเลือกลูกสวยๆไว้ให้ลุงกิน เอาพวกนี้จะวางไว้กินได้เนี่ยพันเนี้ยจะวางได้ไม่นานค่ะเจ้าของสวนบอก ที่บอกนะ่ะ มันจะนิ่มแป๊บเดียววันเดียวมันถ้าวางอย่างนี้ก็จะเละง่ายต้องรีบกินแต่ถ้าพวกเนี้ยก็จะเป็นชนิดแข็งค่ะ เจ้าของสวนก็เลยพาไปเก็บ พวกนี้แต่เขาก็บอกว่าอยากได้อะไรก็มาเอาได้ นะคะ ป้าเตรียมแล้วค่ะ อันนี้ป้าก็เตรียมต้มน้ำ ป้าจะลวกไก่นะคะป้าจะถอนขนไก่ค่ะ เดี๋ยวป้าจะ ถอนแล้วค่อยดูนะคะ ไก่แสนสวยของป้าที่ไปเอามากับลุง ลุงเชือดให้ ป้าทำความสะอาดถอนขนแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าก็ แค่ นี่ แค่จะเดี๋ยวล้างแล้วก็จะผ่าท้องเอาเครื่องในออกทำความสะอาด แล้วก็เก็บเข้าตู้แข็ง แล้วก็ทำอาหารต่อไปค่ะ ป้าอยากจะกินลาบไก่มาก แล้วป้าก็จะทำซุป นูเดิลให้ลุงด้วยค่ะ ป้าแหกอกแล้วค่ะ เนี่ยแหกอกไก่ได้ละ จะยากหน่อยนะคะ ตอนเอามีดสับหน้าอกออกมาตรงเนี้ย เพราะว่ามันเป็นไก่เหนียว ไก่พันไข่เขาจะกระดูกเหนียวนะคะ มีไข่เยอะอยู่ ป้าได้พวงไข่ด้วยค่ะ ก็เอามา เนี่ยเขาเหมือนจะ แต่ตัวนี้เหมือนจะ ไข่ไม่ดีแล้วล่ะ ตัวเนี้ย เหมือนจะป่วยอยู่ เหมือนจะไม่ค่อยแข็งแรงนะ ข้างใน ไข่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ แต่ตัวนี้เหมือน จะดีไหม ก็ดึงออกมาเนี่ยค่ะ จะมีรวงไข่อยู่เนี่ย นะคะ เดี๋ยวป้าจะล้างก่อนเดี๋ยว ค่อยดูอีกทีหนึ่ง เห็นไหมคะเนี่ย เครื่องในกับ พวงไข่นะคะป้าได้มา เนี่ย ตัวหนึ่ง เหมือนจะไม่นั่นแล้วป้าก็ทิ้งไปป้าไม่เอาอะไรของเขาเลยค่ะข้างใน อันนี้ไก่3ตัวป้าได้2ตัวค่ะ พวก ตับพวก กระเพาะอาหารสวยๆอย่างเงี้ยป้าเอาอยู่นะคะ เนี่ยแล้วก็ได้พวงไข่ไว้ทำต้มยำ พวงไข่นะคะ <laughs> ลุงมาดู ลุงอยากกินไหม ลุงเฮ เนี่ยค่ะอันนี้ได้เลย3ตัวมีแต่ตัวสวยๆค่ะ เดี๋ยวป้าจะทำการหั่นแล่ ตัดเป็นชิ้นแล้วก็เข้าตู้แข็งนะคะเอาไว้กินเป็น มื้อจะทำอะไรก็ค่อยว่ากันแต่ป้าจะ ให้ลุงน่ะทำซุปให้ลุงก่อน นะคะ โอเคค่ะ ป้าทำเอาไว้2อย่างค่ะอันนี้ มีพวงไข่กับเครื่องในด้วยส่วนหนึ่ง ป้าแบ่งเอาไว้อันนี้สำหรับทำต้มยำค่ะป้าจะใส่ตู้แข็งตอนนี้เลยอันนี้แค่กึ่นกระตับค่ะป้าจะเอาไว้ใส่ลาบนะคะ เดี๋ยวจะเข้าตู้แข็งตอนนี้ล่ะค่ะ อันนี้เดี๋ยวป้าก็ จะทำต่อไปค่ะ อันนี้เครื่องเทศสำหรับต้มซุปของป้าลงหม้อแล้วนะคะ จะมีเหมือนผักสามเกลือบ้านเราที่ ต้มซุปของฝรั่งจะต้องมีนะคะบ้านเราก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหรือว่าแบบ ซุปแกงจืดก็รากผักชีพริกไทยกระเทียมอันนี้ก็เหมือนกันค่ะของเขาก็จะเป็นเหมือนผักสามเกลือก็คืออันนี้คือโพลีก็คือกระเทียมยักษ์ เซลารี่ก็คือ ขึ้นช่ายหัวนะคะเนี่ยเป็นแบบหัวค่ะสำหรับต้มซุปแล้วก็ เนี่ยค่ะ นี่ถึงจะใช่เนี่ย เซลารี่หัวหรือว่าผักขึ้นช่าย ฝรั่ง แล้วก็กระเทียมแล้วก็หอมหัวใหญ่ แล้วก็ อะไรเนี่ยมะเขือเทศค่ะมะเขือเทศแล้วก็ใบพาสลีย์นะคะ ใส่ลงไปทั้งก้านเลยค่ะแล้วเกลือ1ช้อนโต๊ะป้าใส่ไปแล้วก็แครอท1หัวนะคะ โพเลก็ สักคืบหนึ่งอย่าให้เยอะเกินไปนะคะ เซลารี่ป้าก็ใช้ประมาณสัก 4-5 ชิ้นแบบนี้นะคะ ถ้าเราใส่ไม่มีเราก็ใส่ ใบกุ้ยช่ายใบขึ้นช่ายบ้านเราแทนนะคะก็อย่าเยอะเพราะว่าอะไรก็ช่างถ้าเยอะกลิ่นมันจะแรงนะคะกระเทียมสัก 2-3 กลีบค่ะ พริกไทยสัก1ช้อนชา สำหรับหม้อนี้นะคะป้าต้มไก่ ครึ่งตัวกับอีกส่วนหนึ่งค่ะสำหรับลุง2 วันนะคะ จะค่อยๆตุ๋นนะคะ ตุ๋นไปเรื่อยๆ ให้ไฟอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวป้าจะปิดไฟให้ไฟอุบอิบนะคะ อย่าเดือดพล่านนะคะ ต้องใช้เวลาตุ๋นเป็นชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่อยๆนะคะ เติมน้ำเรื่อยๆค่ะ อันนี้คือซุปไก่เหนียวแบบคนยุโรปแบบคนเยอรมัน ที่ป้าทำให้ลุงประจำค่ะ แล้วป้าก็จะต้มใส่ก๋วยเตี๋ยวให้เขากินเส้นก๋วยเตี๋ยวฝรั่งอีก เดี๋ยวมาดูตอนต่อไปนะคะ อันนี้เป็นส่วนที่ป้าจะเก็บเอาไว้ทำอาหารไทยของป้านะคะ ป้าแล่เอาไว้เป็นเนื้อไก่ สำหรับลาบไว้แล้วต่างหาก เวลาป้าอยากลาบเมื่อไหร่ป้าก็จะเอาออกมา ป้าจะใส่ตู้แข็งไว้ เนี่ยก็เป็นหนัง นะคะ เป็นหนังแล้วก็กระดูกที่ว่าเอาไว้ต้มกันนะคะ แล้ว ต้มเสร็จแล้วก็ถึงเอามาหั่นเป็นใส่ลาบเหมือนลาบหมูนะคะ และก็ถึงเวลาซุปไก่ ที่ป้ากับลุงไปหามา ก็เสร็จแล้วนะคะ เตรียมพร้อมกินแล้วค่ะ อันนี้ซุปแบบเยอรมันที่ต้มนานมากไก่เหนียวนี่เหนียวจริงๆค่ะ ป้าต้ม2 ชั่วโมงได้เลยนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวของป้าค่ะ ป้าถือโอกาสเอาน้ำซุป มาใส่กับเส้นมาม่าของป้า แล้วก็มี ลูกชิ้นของป้าทำเองนะคะ ลูกชิ้นไก่เหมือนกัน ป้าก็จะตั้งโต๊ะแล้วค่ะ ซุปไก่เหนียวของป้าลงโต๊ะแล้วค่ะ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวของป้าจากน้ำซุปต้มไก่ให้ลุง ป้าทำเป็นผลพลอยได้อะนะคะ อันนี้ค่ะ เดี๋ยวลุงก็จะมาค่ะ ลุงคอมเลยค่ะ มาเลยค่ะลุง อันนี้กระเทียมเจียวป้าทำเอาไว้สำหรับทำ ใส่ก๋วยเตี๋ยวของป้าประจำนะคะ ต้องมีซะหน่อยหนึ่ง ซุปไก่ใส่นูเดิลแบบนี้ของคนเยอรมันแท้ๆนะคะ แล้วเขาก็จะมีขนมปัง เสิร์ฟร่วมด้วยนะคะ ลุงมาหรือยัง ไม่ชัดคอมสุนะ ป้าจะกินก๋วยเตี๋ยวของป้าแล้วลุงก็จะกิน ซุปก๋วยเตี๋ยวของลุงแล้วนะคะ ป้าขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ป้าขอกินก๋วยเตี๋ยวของป้าก่อน นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ